สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> วันนี้ที่ผมก็จะมาวาดซากุรางิจากเรื่องสแลมดังก์กันนะครับ <laughs> ก็เป็นการ์ตูนกีฬาบาสเกตบอลอีกเรื่องหนึ่งที่โคตรจะฮิตนะครับสุดยอดแห่งความฮอตนะครับ <laughs> ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นเลยเราก็วาดทรงกลมนะครับเพื่อกำหนดว่าหัวเราจะใหญ่ประมาณไหนนะครับแล้วก็เป็นเส้นตรงแนวตั้งนะครับเป็นเส้นจมูกนะครับแนวนอนคือเส้นตานะครับจากนั้นเราก็ร่างโครงได้เลยครับ โครงวันนี้ก็จะมีแก้มที่ค่อนข้างจะสั้นนะครับแต่คางนี่จะยาวอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยครับวัดระยะเลยนะประมาณนี้ นี่ เพราะว่าตัวละครซากุรางิเนี่ยมันเป็น character ที่กึ่งกึ่ง semi-real นะครับกึ่งกึ่งการ์ตูนกึ่งกึ่งคนเหมือนนะครับมันจะผสมกันเขาเรียกว่า semi-real นั่นเองนะครับก็ครึ่งการ์ตูนครึ่งคนเหมือนนะครับ <laughs> ก็เป็นแนวที่ผมก็ไม่ค่อยจะได้วาดสักเท่าไหร่นะครับ เราก็เลยจะมาลองวาดกันดูนะว่าผมจะวาดได้เหมือนหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็เหมือนเดิมครับเราก็ขึ้นกรอบตาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะเหมือนเดิมเลยครับแต่ตาก็จะเล็กนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่นะครับซึ่งจะแบบเป็น semi-real ตาก็จะเล็กนะตาจะไม่ได้โตมากเหมือนการ์ตูนทั่วๆไปนะครับ พูดง่ายคือตามันจะไม่แบ๊วนั่นเองนี่ แต่ก็จะออกกึ่งกึ่งการ์ตูนนะครับตาก็จะเฉียวๆแหลมๆแบบนี้เลยนี่ครับ เสร็จแล้วก็วาดลูกตาข้างในครับง่ายๆอย่างนี้เลย ไอสิ่งที่จะยากที่สุดสำหรับ semi-real ก็คือจมูกนะครับจมูกกับปากเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีจะวาดลำบากนะครับ <laughs> ถ้าวาดไม่ดีนี่มีสิทธิ์ที่จะหน้าตานี่ไม่เหมือนเลยอาจจะเพี้ยนด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาลองวาดกันนะว่าผมวาดแล้วจะรอดหรือเปล่านะ <laughs> และนี่คือจมูกนะครับสำคัญนะตรงนี้เลยนี่จมูกก็จะยาวๆนะครับแล้วก็ขีดอย่างนี้เลย มันก็จะมีแบบเป็นร่องจมูกนะครับเป็นรูจมูกนี่แล้วก็พับม้วนขึ้นมาครับมันจะดูแบบคล้ายๆกับคนเหมือนนะครับ สิ่งที่ทำให้ semi-real เป็นครึ่งการ์ตูนครึ่งคนเหมือนกับตรงจมูกกับปากเนี่ยนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดที่เพิ่มขึ้นมากกว่าจมูกเล็กๆขีดๆไม่กี่เส้นนะครับซึ่งตรงนี้มันจะโค้งเว้าได้เหมือนกับจมูกจริงๆนะครับแล้วนี่คือปากนะครับ ส่วนปากของ semi-real ก็เหมือนกับปากคนเหมือนนะครับมันก็จะต้องแบบมีริมฝีปากบนกับริมฝีปากล่างนะครับซึ่งมันก็ยากตรงนี้นี่ครับนี่ ประมาณนี้นะครับก็จะมี ปากที่ค่อนข้างจะอ้าหน่อยนะครับเพราะว่ามันกำลังเล่นบาสนั่นเองนะครับ <laughs> นี่ตรงนี้ก็เป็นฟันล่างนะครับนี่ประมาณนี้ นี่ครับกำลังอ้าปาก ตอนเราร่างสเก็ตเราก็ยังไม่ต้องสนใจนะว่ามันจะเหมือนซากุรางิหรือเปล่านะครับ <laughs> ซึ่งตอนที่ผมร่างโครงอยู่นี่ผมก็ไม่รู้ชะตานะว่ามันวาดแล้วมันดูดีไหมนะครับ ก็ตอนนี้ก็วาดให้มันคางมันแคบๆลงหน่อยนะครับ เมื่อกี้มันดูอ้วนไปนะครับ เราก็มาปรับ ระยะปรับ สมดุลของหน้านะครับเนี่ยครับพอเราดูหน้ามันบานไปเราก็ปรับให้มันแคบลงนะครับ เนี่ยประมาณนี้ คือหน้ามันจะค่อนข้างจะเรียวๆหน่อยนะครับ ผอมๆเรียวๆ แบบนี้คือโครงหูคร่าวๆนะครับ ก็มีรายละเอียดของหูไปคร่าวๆแบบนี้เลย นี่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนี่คือเส้นหน้าผากนะครับ ขอแต่งก่อนเดี๋ยวมองไม่เห็นครับ <laughs> นี่ เพิ่มความเข้มของขอบตานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ตอนสเก็ตเราก็ยังมองไม่ออกนะครับ ว่ามันดูแล้วมันใช่ซากุรางิหรือเปล่านะครับ ยังไม่ต้องไปสนใจมันครับ เราต้องร่างโครงก่อน แล้วนี่คือโครงกะโหลกนะครับก็ประมาณนี้ แล้วเราก็วาดทรงผมด้านหน้านะครับทรงผมของซากุรางิก็โอ้โหบอกได้เลยว่า ไม่รู้จะพูดยังไงครับสำหรับคนที่เน้นรายละเอียดอาจจะชอบนะครับ แต่ของผมนี่เป็นพวกลวกเส้นนะครับ รายละเอียดนี่คือแทบจะไม่เน้นเลยนะครับ มันก็เลยอาจจะลำบากนะครับในการวาดทรงผมนะครับ เพราะว่าทรงผมนี่มันโคตรจะละเอียดเลยนั่นเองนะครับ <laughs> โอ้ซอยยิกเลยอ่ะ ผมก็จะซอยให้ดูแบบคร่าวๆก็พอนะครับ เพราะว่าแนวละเอียดนี่ไม่ใช่แนวผมสักเท่าไหร่เลย <laughs> นี่ครับ นี่คือผมแบบข้างๆครับ มันจะแบบเป็นก้อนๆนะ ผมจะวาดเป็นก้อนๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆซอยข้างในเป็นเส้นๆนะครับ ส่วนหลักการซอยนี่ผมก็จะซอยมั่วไปก่อนนะครับ <laughs> ม้วนๆเนี่ยม้วนๆพับๆม้วนๆไป นี่ตรงนี้ก็จะเป็นปลอยผมตกลงมาด้านข้างหน่อยๆครับ นี่แบบนี้ฮะ นี่ ก็ดูให้มันหล่อระดับหนึ่งครับ แต่จริงๆก็หล่อแล้วนะเนี่ย <laughs> นี่ เนี่ยม้วนมั่วไปเลยนะครับ นี่หวีเป๋หวีอะไรหวีหมดแล้วตอนนี้ผม สเก็ตไปก่อนนะครับ ให้มันดูแบบ รูปร่างลักษณะให้มันคล้ายที่สุดก่อนนะ ขอเติมหน่อยนะครับ ใบหน้านี่คือสำคัญมากนะครับ ฉะนั้นผมถึงต้องเน้นนะครับ เพราะว่าพอเราวาดโดยรวมแล้วมันจะดูว่ามันใช่หรือเปล่าว่าใช่ตัวที่เราวาดไหมเราต้องดูที่หน้าตาเลยครับแววตาลักษณะของดวงตาจมูกหรือปากนะครับก็โครงแล้วก็โครงหน้าของมันนะว่ามันใช่ไหมมันผอมไปไหมหรือมันอ้วนไปต้องปรับนะครับ นี่ครับ การวาดคนเหมือนหรือ semi-real อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะยากก็ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันต่างจากการ์ตูนแบบการ์ตูน 100% นะครับการ์ตูนนี่มันแบบมันตาโตแล้วรายละเอียดไม่ค่อยเยอะนะครับวาดไปวาดมามันก็คล้ายๆครับแต่นี่มันจะต้องแบบ มีระยะห่างของลูกตา มีความยาวของจมูก แล้วก็มีความกว้างของริมฝีปากด้วยนะครับเนี่ย แล้วก็โครงหน้าโดยรวมนะครับมันถึงจะดูแล้วเหมือนนะครับ แล้วตรงนี้ก็คืออนาโตมีอนาถาครับนี่เส้นตรงกลางครับนี่คือเส้นไหปลาร้านะครับ แล้วนี้ก็คือคล้ายๆแผงคอข้างหลังนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็น หัวไหล่กับมือแขนท่อนบนนี่หัวไหล่แขนท่อนบน ตรงนี้จะเป็นแขนท่อนล่างนะครับผมก็จะลากให้มันมาแบบ มาจับลูกบาสเกตบอลนะครับนี่ตรงนี้มือนะครับนี่เป็นสี่เหลี่ยมพื้นเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับแล้วก็มีนิ้วชี้ครับตรงนี้นิ้วกลางก็วาดไปก่อนนะครับวาดเป็นแท่งๆเลย นิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อยนะครับนิ้วโป้งอยู่ตรงนี้นี่แค่นี้เราก็ได้นิ้วมือแล้วนะครับวาดไปคร่าวๆก่อนนะครับสเก็ตคร่าวๆก่อนแล้วนี่คือลูกบาสนะครับ กลมไม่กลมก็ช่างหัวมันนะครับ <laughs> ประเด็นของผมคือไม่ได้เน้นลูกบาสว่ามันจะกลมหรือเปล่านะครับเน้นให้มันแบบกำลังเล่นบาสนะครับส่วนบาสเกตบอลจะกลมหรือไม่ไม่สนใจนะครับ <laughs> เพราะผมก็วาดไม่ค่อยกลมอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่วงของไหปลาร้านะครับนี่ประมาณนี้ ก็อยู่ใกล้ๆกับเส้นไหปลาร้านะครับอาจจะอยู่ต่ำลงมาหน่อยนึง นี่เป็นการคร่าวๆนะเป็นการ guideline คร่าวๆ ตรงนี้ก็ช่วงหน้าอกนะครับ นี่ เป็นกระดูกคอไปนี่ ผมกำลังกะอยู่ว่ามันจะอยู่ตรงประมาณไหนดีนะครับตรงนี้เป็นเสื้อนะครับ นี่ ปึ๊บเป็นเสื้อนักกีฬาบาสเกตบอลนะครับ ก็จะเปิดหน้าอกนิดนึงแบบนี้ ตรงนี้เป็นซอยผมนะครับผมที่อยู่ด้านหลังนะครับซอยสั้นๆและนี่คือรายละเอียด detail ของชุดนักกีฬาบาสเกตบอลนะครับของโรงเรียนโชโฮคุนั่นเอง นี่ประมาณนี้นะครับ ใครได้ดูเรื่องสแลมดังนี่ บอกได้เลยว่าดูปุ๊บนี่อยากจะเล่นบาสทันทีเลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่อยากจะเล่นบาสเป็นนักกีฬาทีมชาตินะครับแต่ว่าอยากจะเล่นบาสโชว์สาวๆนะครับเหมือนในเรื่องเลยนะครับ <laughs> ผมก็เคยดูปุ๊บแล้วก็บ้านะครับแล้วก็ไปลองเล่นเหมือนกันนะครับปรากฏว่าพอไปเล่นแล้วปุ๊บสาวๆไม่ได้มองผมเล่นบาสนะครับเพราะว่าไม่อยากดูนะครับ <laughs> แต่สาวๆเขาอยากจะดูผมวาดการ์ตูนมากกว่านะครับฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้เล่นนะครับ <laughs> เล่นไปได้แค่แป๊บเดียวเองกะจะไปสลัมดังนะครับจะไปดังมันสักหน่อยแต่ปรากฏว่าผมดังไม่ได้นะเพราะว่าดังไม่เป็น โอเคเรามาต่อดีกว่าวาดรูปดีกว่าอันนั้นมันไม่ถนัดครับเรามาอะไรที่ผมถนัดดีกว่าเช่นวาดรูปอย่างนี้นะครับนี่ ถึงผมจะดังไม่ได้แต่ผมวาดรูปสลัมดังได้นั่นเอง <laughs> นี่คือกล้ามเนื้อแขนนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อนะครับ เสื้อก็ไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรเยอะนะครับ ประมาณนี้ นี่ ถ้าเพื่อนๆดูไม่รู้เรื่องเดี๋ยวค่อยไปดูตอนตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับ ว่าเสื้อนักกีฬามีรายละเอียดประมาณไหนครับ และนี่ก็คือจะเป็น สัญลักษณ์ชื่อโรงเรียนนะครับ ก็ตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนนะครับแล้วเราค่อยใส่อักษรไปจะง่ายกว่าเยอะครับ แบบนี้เลยโชโฮคู่นะครับ เขียนไป ผมอาจจะสเก็ตแม่งมั่วๆ <laughs> ค่อนข้างจะมั่วนะครับ <laughs> ผมก็เอาตามที่ผมร่างครับ เป็นผืนผ้าไว้ครับเป็นไกด์ไว้นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์10นะครับซากุรางิมันใส่เสื้อเบอร์10นั่นเอง นี่ ก็ให้มันยับยับหน่อย นี่อย่างนี้นะ แค่นี้เราก็ได้รายละเอียดของเสื้อละ นี่คือแขนท่อนล่างนะครับ แล้วก็มือ ตรงนี้ก็จะเป็นกระดูกข้อมือนะครับ ก็วาดไป ไม่มีอะไรยากเลยตรงนี้ นิ้วชี้วาดไป นิ้วมือก็จะมี3ท่อนนะครับ สังเกตดู หักมุม1 2นี่นิ้วโป้งมี2ครับปุ๊บ ตรงนี้มันเชื่อมกับมือนี่ ตรงนี้ก็นิ้วกลาง1ท่อน2ท่อนแล้วก็3ท่อนหักลงมาเป็นนิ้วนะครับนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็มีเล็บนิดนึงแบบนี้ ไม่ต้องสนใจนะว่าจะวาดนิ้วสวยหรือเปล่านะครับลองวาดดูเลยครับนิ้วมี3ท่อน นิ้วโป้งอยู่ถูกข้างก็โอเคแล้วนะครับ แค่นี้เราก็ได้นิ้วแล้วฝึกวาดเรื่อยๆเดี๋ยวมือมันก็สวยเองนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปฝึกเน้นอะไรที่มือนะครับเราต้องวาดโดยรวมนะครับโดยหลักโดยรวมให้ออกมาดูดีนะครับ มันถึงจะทำให้เราฝีมือไปพัฒนาได้เร็วนะครับอย่ามัวแต่ไปเน้นไอ้สิ่งที่ไม่สำคัญเช่นพวกมือหรือนิ้วมือนะครับเราต้องวาดหน้าต่างหากที่สำคัญแล้วก็ตามมาด้วยหน้าอกนะครับจากนั้นค่อยวาดทั้งตัวนั่นเองนะครับแบบนี้เลย นี่ แค่นี้เราก็ร่างโครงได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว และนี่คือช่วงของการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับก็เป็นการย้ำลายของเส้นสเก็ตสีแดงให้มันดูรายละเอียดชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับก่อนที่เราจะไปลบเส้นดินสอสีแดงทิ้งแล้วค่อยมาตัดเส้นอีกทีให้มันดูเงียบยิ่งกว่านี้นะครับตอนนี้ก็คือเป็นการตัดให้มันดูชัดเจนว่าเราจะใช้เส้นไหนถึงเส้นไหนนะครับ ส่วนบริเวณทรงผมนี่คือผมมั่วเลยนะครับมั่วซอยมั่วเลยแล้วแต่เลยนะเพราะว่า เนื่องจากว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะวาดลวกนะไม่สามารถที่จะอดทนกับการวาดรายละเอียดอะไรได้สักเท่าไหร่นะเพราะเวลาไม่ค่อยมีนะ ฉะนั้นนี่ผมก็จะ ละเลงเลยนะผมไม่กลัวนะว่ามันจะวาดแล้วมันดูดีหรือเปล่านะผมพยายามจะวาดให้มันคล้ายแล้วก็ ดูสวยเท่าที่จะทำได้แล้วนะครับ <laughs> นี่ครับ นี่ส่วนปากก็อาจจะลำบากนิดนึงนะมันวาดไปวาดมาอาจจะดูปากจูไปนิดนึงนะแต่ก็อย่าใส่ใจนะ <laughs> วาดครั้งแรกๆกับ semi-real กึ่งๆคนเหมือนนี่มันก็ค่อนข้างจะวาดยากนะครับ เพราะว่าถ้าวาด เพี้ยนๆนิดนึงก็แทบจะดูไม่ออกแล้วว่าเป็นใครนะครับซึ่งมันยากเหมือนกับพ่อกับคนเหมือนเลยนะครับ นี่ คือพูดง่ายคือผมวาดได้แค่นี้ก็คือว่าเรียกว่าบุญแล้วนะครับ <laughs> นี่ ก็เวลาตัดเส้นก็ตัดไปนะจะส่งจะสั่นก็ช่างมันนะเพราะว่าผมสั่นยิกเป็นเจ้าเข้าเลยนะเพราะว่าวาดไม่ถนัดนั่นเองนะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะวาดเสร็จแล้วเราค่อยไปแต่งเส้นก็ได้นะครับเราค่อยไปทำให้มันเนียบอีกทีทีหลังนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ค่อยไปดูนะว่าผมเนี่ยตัดเส้นลงสีแล้วมันเนียบขนาดไหนนะครับตอนนี้ก็อาจจะดูเป็นเหมือนกับเป็นการวาดเส้นแบบค่อนข้างจะลวกนะครับไม่ใช่สิต้องบอกว่าเป็นแบบ วาดแบบขอไปทีกันเลยทีเดียวนะครับ <laughs>